การบูชาบุคคลผู้ควรบูชา พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมไว้ว่า การบูชาบุคคลที่ควรบูชา นี้เป็นมงคลสูงสุด การบูชาในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นมงคลข้อที่สาม หลายคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าบูชา ว่าเขาบูชากันอย่างไร เอาอะไรมาบูชา บูชาใคร ฟังดูแล้วเหมือนเทิดทูนบูชาไว้ในที่สูง เหมือนกับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุคคลที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเนี้ย บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนของหอม หรือแม้แต่ของเซ่นไหว้อย่างเนี้ย บางคนอาจจะคิดแบบนั้น เพราะว่าเราเห็นวิถีชีวิตของคนในสังคมไทยปัจจุบันนี้ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นแบบนี้ แต่ว่าการบูชาในความหมายทางพระพุทธศาสนานั้น มีความหมายสามประการคือ หนึ่ง การยกย่องเชิดชู สอง การบูชาด้วยการสักการะ มีอยู่สองอย่าง อามิสบูชา ปฏิบัติบูชา สาม บูชาด้วยความเลื่อมใส แค่ความเลื่อมใสเนี่ย ก็เป็นการบูชาแล้ว การบูชาด้วยการยกย่องนั้น ยกย่องยังไง ยกย่องแบบไหน ถ้าในสังคมเราเนี่ย อาจจะเข้าใจว่าการยกย่องคือการประจบประแจง ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ถูกต้องดีมากอย่างเนี้ย แต่ว่าการยกย่องในทางพระพุทธศาสนานั้น คือการเทิดทูน การเชิดชู การสนับสนุน การสรรเสริญ ยกตัวอย่างเช่น เราเทิดทูนสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระรัตนตรัย นี่คือการบูชา บูชาอยู่ในใจ หรืออาจจะแสดงออกทางกิริยาอาการท่าทาง อย่างเราเนี่ยสนับสนุนให้คนใดคนหนึ่งอ่ะ มาเป็นผู้นำหมู่บ้าน สนับสนุนมาให้เป็นคณะกรรมการ เป็นหัวหน้า เป็นกรรมการอะไรต่างๆเนี่ย หรือแม้แต่ให้รางวัลดีเด่น ในวันสำคัญสำคัญ ล้วนแต่เป็นการเชิดชูสนับสนุน เป็นการบูชาทั้งนั้น การบูชาเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก ถ้าเราบูชาถูกคน ก็จะนำความสุขความเจริญมาให้ หรือถ้าเลือกบูชาผิดคน ก็จะนำแต่ความชิบหาย ความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ เอาที่ใกล้ๆตัวก็ได้ ถ้าสามีภรรยาคนใดเนี่ยไปยกย่องคนอื่น ดีกว่าคู่ครองของตนเองเนี่ย ไม่ให้เกียรติคู่ครองของตนเอง ถามว่าครอบครัวนั้นน่ะ จะไปรอดไหม ไปไม่รอด เพราะเห็นคนอื่นดีกว่า เห็นหญิงอื่นดีกว่าคู่ครองของตน ครอบครัวก็จะอยู่ไม่เป็นสุข อย่างน้อยๆ ก็เกิดความระแวง เกิดความร้าวฉานภายในครอบครัว ถ้าเลือกคู่ครองถูก หรือยกย่องคนเก่งคนดี ก็จะนำความเจริญก้าวหน้ามาให้เรา แต่มันก็มีอยู่มากมายที่ไปยกย่องเชิดชูผิดคน ผิดที่ผิดทาง ก็อาจจะทำให้ตนเนี่ยล่มจมก็ได้ การที่เราบูชายกย่องใครนั้น ก็ควรพิจารณาไตร่ตรองให้มากๆ บางคนต้องใช้เวลาดูกันนานๆ สิ่งที่ใช่ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรือสิ่งที่คิดว่าไม่ใช่ ก็อาจจะใช่ก็ได้ การบูชาด้วยสักการะมีอยู่สองอย่าง อามิสบูชาและปฏิบัติบูชา อามิสบูชานั้นคือการบูชาด้วยสิ่งของ ดอกไม้ธูปเทียน สิ่งของต่างๆเนี่ย ตามสมควรตามความนิยม หรือแม้แต่การบูชาพระพุทธรูปด้วยอาหาร ก็เป็นการบูชาเหมือนกัน เพราะพระพุทธรูปไม่ใช่คนไม่ใช่พระ รับประทานอาหารไม่ได้ จึงใช้การบูชาสักการะ ไม่ใช่ถวายพระพุทธเจ้า อย่างเนี้ย การถวายเนี่ยก็คือการถวายให้พระสงฆ์รับประทาน อย่างบูชาดอกไม้ธูปเทียนนั้น ก็เป็นการบูชาสักการะ คุณงามความดีของพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ นำความศรัทธาเลื่อมใสมาให้ จิตใจก็พลอยเบิกบานแจ่มใส ในสิ่งที่เรานับถือ ว่าเป็นสรณะสูงสุด การบูชาด้วยเครื่องสักการะเนี้ย มีผลอานิสงส์มากเหมือนกัน ถ้าบูชาสิ่งที่เราเคารพบูชา เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ประเสริฐ และก็คนที่เราเคารพบูชานั้นน่ะ เป็นคนที่มีคุณธรรมคุณงามความดีด้วย การบูชาด้วยการปฏิบัตินั้น เราจะปฏิบัติอย่างไรถึงจะถูกต้องดีงาม ยกตัวอย่างเช่น การที่เราถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง เช่นเปล่งวาจาว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ อย่างเนี้ย หรือว่าสมาทานศีลห้าศีลแปด รักษาศีล ไหว้พระสวดมนต์ ศึกษาหลักธรรมคำสอน นั่งสมาธิเจริญภาวนา อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชา ยิ่งเราปฏิบัติบูชามากเท่าไหร่ เราก็จะได้มากเท่านั้น คนอื่นไม่ได้กับเรา แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้กับเรา แต่เราเอาพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอน พระสงฆ์สาวกมาเป็นแบบอย่าง คุณงามความดีทั้งหลายเนี่ยมาเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ การบูชาด้วยความเลื่อมใส การนับถือ การนับถือว่าเป็นที่พึ่ง ว่าผู้นั้นผู้นี้สามารถคุ้มครองป้องกันภัยให้ได้ สามารถเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของเราได้ อย่างเรานับถือพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์เนี่ยว่าเป็นที่พึ่ง เมื่อเรานับถือว่าเป็นที่พึ่ง เลื่อมใสแล้ว ก็ตั้งใจปฏิบัติตาม เพราะการที่เราจะทำอะไร หรือนับถือใครเนี่ย ต้องมาจากความศรัทธา น่าเลื่อมใสเสียก่อน แล้วจึงเอาวิธีการหรือหลักคำสอนนั้นน่ะ มาเป็นแนวทางปฏิบัติ แล้วคนเช่นใดที่เราควรบูชา คนที่มีคุณงามความดี ควรแก่การระลึกถึง ผู้มีอุปการะคุณแก่เรา คนที่บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม คนที่เสียสละต่อประโยชน์ส่วนรวม คนที่มีคุณธรรมสูงกว่าเรา เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตาม และเป็นแบบอย่างเป็นแนวทางให้ลูกหลาน ได้เอาเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป เพื่อความเจริญก้าวหน้าของตนเองและก็ส่วนรวมด้วย เมื่อเราทำอย่างนี้แล้ว ความเจริญความผาสุกก็จะเกิดขึ้นกับเรา คนที่ควรบูชาในพระพุทธศาสนานั้นน่ะ แบ่งเป็นสี่ประเภท หนึ่ง ว่าด้วยพระรัตนตรัย สอง พระมหากษัตริย์ หรือผู้นำประเทศที่ประกอบด้วยคุณธรรม คุณงามความดี สาม ว่าด้วยมารดาบิดาหรือญาติผู้ใหญ่ สี่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีความรู้ความสามารถ มีความประพฤติที่ดี เป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะควรบูชาเสมอไป บางท่านบางคนอาจจะมีแต่ความรู้อย่างเดียว แต่ความประพฤติไม่ดี ก็ไม่จัดอยู่ในข้อที่ควรบูชาเนี้ย คนที่ควรบูชาสามประเภทคือ หนึ่ง คนที่มีวุฒิ วุฒิในที่นี้ก็คือคนที่มีคุณงามความดีเป็นที่ประจักษ์ เช่น พระภิกษุสามเณร คนที่ปฏิบัติธรรมรักษาศีล คนที่มีคุณงามความดีเหนือกว่าเรา สอง ก็คือคนที่มีวัยวุฒิ คนที่มีอายุมากกว่าเรา คนเฒ่าคนแก่ ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา อย่างเนี้ย สาม ก็คือคนที่มีชาติวุฒิ คนที่มีกำเนิดสูงกว่าเรา เช่น พระมหากษัตริย์ พระราชินี แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี้ย ต้องขอย้ำด้วยว่า บุคคลนั้นจะต้องมีคุณธรรม ถ้าไม่มีคุณธรรมแล้ว บูชาไปก็ถือว่าไม่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา สิ่งที่เราควรระมัดระวังให้มากก็คือ อย่าบูชาคนที่ไม่ควรบูชา เช่น บูชาคนชั่ว บูชาคนโกง คนประพฤติชั่ว เพราะเมื่อเราบูชาแล้ว ก็จะนำความทุกข์ความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ก็ตาม มีเงินมีทองมากมายสักเพียงใดก็ตาม ก็ไม่ถือว่าเป็นมงคลในข้อนี้ ในด้านกลับกัน อาจจะนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้เราก็ได้ นำความเสื่อมเสียเสียชื่อเสียงมาต่อตนเองและวงตระกูลด้วย เพราะไปบูชาผิดคน มันก็มีข้อสังเกตอยู่ว่า และก็ส่วนมากก็จะเข้าใจว่า บูชาผู้มีพระคุณเนี่ย ก็ต้องตอบแทน ต้องมีความกตัญญูต่อท่าน บางคนถึงขนาดทำความผิด เพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณด้วยการทำผิดกฎหมาย ด้วยการทำสิ่งที่ไม่ดีก็มี ฉะนั้นถ้าจะตอบแทนผู้มีพระคุณนั้น ก็ต้องตอบแทนด้วยคุณงามความดี อย่าไปตอบแทนด้วยการกระทำผิด มันก็ไม่ถือว่าเป็นมงคลในข้อนี้ แล้วก็การตอบแทนกับการบูชานั้น มันมีความแตกต่างกันอย่างมากด้วย ยกตัวอย่างเช่น คนที่เลี้ยงเรา คนที่เคยอุปการะเรามาก่อน แต่เขาเป็นคนไม่ดี เป็นคนชั่ว เราสามารถตอบแทนท่านได้ ด้วยการกตัญญูต่อท่าน ตอบแทนท่านในฐานะที่เคยเลี้ยงดูเรามา แต่จะยกย่องเชิดชูไม่ได้ เพราะอะไร เพราะการบูชายกย่องเชิดชูนั้น ต้องยกย่องคนที่มีคุณธรรมคุณงามความดีเท่านั้น จึงจะได้ชื่อว่าเป็นการบูชา ถ้านอกจากนั้น ถือว่าเป็นการกตัญญูตอบแทนอุปการะคุณ ที่ท่านเคยเลี้ยงดูเรามา ที่ท่านเคยมีบุญคุณต่อเรา และการปฏิบัติก็ตรงกันข้ามด้วย สวนทางกัน คือกตัญญูต้องคู่กับอุปการะคุณ ส่วนบูชาเนี่ยต้องคู่กับความดี กตัญญูเราทำต่อท่านผู้มีอุปการะคุณต่อเรา ส่วนการบูชาเราทำแก่ท่านผู้มีคุณงามความดี เมื่อจะหวังความสุขความเจริญแก่ตนแล้วเนี่ย เราก็ต้องรู้จักบูชาคนที่ควรบูชา หรือสิ่งที่ควรบูชาด้วย อย่างในสังคมเราเนี่ย เราก็เห็นกันเยอะแยะมากมาย บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะดลบันดาลให้เกิดความสุขแก่เรา ให้เกิดความพ้นทุกข์แก่เราได้ หรือแม้แต่ฝากชีวิตไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีอยู่มากมาย แล้วก็มีอีกมากมายที่เชื่อและงมงาย โดยขาดความรู้ความเข้าใจ แสดงออกถึงความอ่อนด้อยทางสติปัญญา ไม่ใช้เหตุใช้ผล ใช้แต่ความรู้สึกเป็นใหญ่ มงคลข้อนี้ชื่อว่าเป็นการฝึกตนให้เป็นคนดี เพราะฉะนั้น พวกเราชาวพุทธ ถ้าจะหวังความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ก็จงบูชาบุคคลผู้ควรบูชา ผู้ที่มีคุณงามความดี ผู้ที่มีศีลธรรม จึงจะได้ชื่อว่าปฏิบัติตามมงคลข้อนี้